อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาที่ร้านครบจบที่เดียวทุกชนิด My Chef Cafe แต่ละเมนูเป็นสูตรคิดค้นความชอบส่วนตัวของเชฟเจ้าของร้าน เริ่มตั้งแต่เมนูสปาเกตตี้หมี่โคราช น้ำหมี่โคราชหอมละมุน จากการเคี่ยวน้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บ ทานกับกุ้งตัวใหญ่และไข่เจียว ข้าวหมูสไลด์ย่างเกลือ ใช้หมูสันคอและหมูสามชั้นสไลด์ย่างกับเกลือสีชมพู กราแตงครัวซองหอยลายเนยกระเทียม และครัวซองเห็ดซอสขาว ใช้เห็ดสามอย่าง และชีสสามชนิด ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามาที่ร้านนี้ครบจบเลยนะคะ นั่นคือร้านชื่อว่า My Chef Cafe เรามาคุยกับเชฟ owner คือเจ้าของคุณสุรพรศาสตร์เนตรเชฟไมค์สวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
My Chef Cafe ของเรามีจุดเด่นความพิเศษอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ร้าน My Chef Cafe นะครับ เป็นร้านสไตล์ครอบครัวกินครบจบที่เดียวนะครับ
ค่ะ
อาหารทุกอย่างเนี่ยเป็นสไตล์โฮมเมดนะครับ เริ่มที่เมนูแรกนะครับ เป็นสปาเกตตี้หมี่โคราชนะครับ เราอยากกินสปาเกตตี้แบบรสชาติไทยๆ ตัวซอสเนี่ยเราใช้เป็น base น้ำมะขามแล้วก็น้ำพริกที่เราทำนะครับ ผสมกันก่อน เสิร์ฟกับไข่เจียวนะครับ แล้วก็มีหอมเจียว แล้วก็มีกุ้งตัวใหญ่ ถ้าคุณลูกค้ามาอยากจะได้เผ็ดเนี่ยเราก็จะมีพริกเติมให้ได้นะ
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ครับ เป็นข้าวหมูสไลด์ย่างเกลือนะครับ เป็นหมูส่วนสันคอกับส่วนสามชั้นผสมกันย่างกับเกลือสีชมพู แล้วก็เสิร์ฟกับผักดองที่คุณแม่ทำนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ต่อสิจ๊ะอืม
กาแตงครัวซองหอยลายเนยกระเทียมนะครับ อบครัวซองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ เสิร์ฟกับหอยลายที่นึ่งสุกแล้วนะครับ เอามาผัดกับเนยกระเทียมหอมใหญ่นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ชีสสามอย่างนะครับ
อื ม
มีมอสซาเรลล่าชีส เชดดาร์ชีส สุดท้ายเป็นพาร์เมซานชีส
อ้าวต่อจากนั้นไปไหนต่อจ๊ะ
ครับ เป็นครัวซองเห็ดซอสขาวแล้วก็ truffle oil นะครับ
ค่ะ
เป็นเห็ดสามตัวผสมกันนะครับ ผัดกับซอสขาว สุดท้ายตบด้วย truffle oil ให้กลิ่นมันหอมฟุ้งนะครับ เอามายัดไส้ในครัวซอง แล้วก็ใส่ชีสสามอย่างอย่างผ่าตรงกลาง ก็จะเห็นไส้มันไหล แล้วก็มีควันขึ้นมาครับ
อื ม
ตอนมันอบร้อนๆ ครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ร้าน My Chef ก็ยังมีครัวซองไส้หวานนะครับ อย่างเช่นครัวซองคาราเมลแมคคาเดเมียสตรอเบอรี่ fresh cream นะครับ แล้วก็มีบลูเบอรี่ชีสพาย สุดท้ายเป็นคุกกี้นิ่มสูตรคุณนายฝรั่งครับ
เมื่อเรามาถึง My Chef Cafe แน่นอนเครื่องดื่มไม่มีไม่ได้
เมนูแรกนะครับเป็นโกโก้มิ้นท์นะครับ อันนี้คือชาลิ้นจี่นะครับ
มา
black orange ครับ อันนี้ก็สดชื่นเหมือนกัน อันนี้คือสตรอเบอรี่มัทฉะนะครับ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ My Chef Cafe เป็นอร่อยเลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ My Chef Cafe ตั้งอยู่ที่พระรามเก้าซอยห้าสิบเอ็ดแยกสามครับอาหารรสชาติอร่อยสดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับโปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่ร้าน My Chef Cafe มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะเชฟ
สำหรับลูกค้า เอ เอส รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ